นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทนี้เป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วค่ะ หลังจากที่ยิปซีกล่าวคำอำลา น้ำมนต์ก็มองร่างของวิญญาณสาวที่ค่อยๆเลือนลางจนจางหายไปในที่สุด เธอนั่งพิงพนักม้านั่ง ไม้ริมชายหาด แล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น ถึงแม้รู้ว่าวันนี้จะต้องมาถึง แต่ก็อดร้องไห้ไม่ได้กับการจากไปอีกครั้งของพี่สาวฝาแฝด ยิ่งอยู่ในบรรยากาศที่พระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าด้วยแล้ว ก็ยิ่งเพิ่มความเศร้าโศกให้ทบทวี ร้องไห้จนพอใจแล้วก็เอามือเช็ดหน้าเช็ดตา กำลังสูดหายใจเข้าลึกๆ เพราะรู้สึกคัดจมูก ก็มีมือใหญ่ยื่นมาตรงหน้าทำให้เธอสะดุ้ง เห็นวัตถุสีทองในมือนั้นก็จำได้ทันที แหวนลวดรูปหัวใจของเธอนั่นเอง จอมพลยืนอยู่หลังม้านั่งไม้ เขาแอบย่องมาด้านหลังเพื่อยื่นแหวนให้เธอดูก่อน แต่พอเขาก้มไปมอง เห็นคราบน้ำตาเต็มใบหน้าของผู้หญิงอันเป็นที่รัก ก็ตกใจรีบเดินอ้อมมานั่งข้างๆ ที่รักร้องไห้ทำไมครับ เรื่องของฉัน เธอเสียงแข็ง ที่รักครับ เมื่อกี้ตอนเดินมา ผมเห็นคุณพูดคนเดียวด้วยล่ะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เขาถามอย่างเป็นห่วง เพราะเห็นจากไกลๆว่าเธอนั่งพูดอยู่เพียงลำพัง ไม่เป็นอะไร ฉันก็พูดคนเดียวของฉันอย่างนี้เรื่อยๆแหละ ไม่รู้หรือไง เธอเสียงอ่อนลงเพราะเห็นความเป็นห่วงอย่างจริงใจในแววตาเขา น้ำมนต์ครับ ถึงแม้บางครั้งผมจะรู้สึกว่าคุณดูแปลกๆ ดูไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง และบางทีผมก็แอบเห็นคุณพูดคนเดียวเหมือนคนเพี้ยนๆ แต่ผมก็รักคุณนะครับ อีตาบ้า ฉันไม่ได้เพี้ยน ฉันพูดกับยิปซีต่างหากอย่ะ เธอได้แต่คิดในใจ พูดไปเขาก็ไม่เชื่อ เธอมองแหวนลวดในมือเขาแล้วก็ถามขึ้น ทำไมคุณทำแหวนมาใหม่ได้เร็วจัง หรือว่าหาเจอแล้ว เอ๊ะ หรือจริงๆคุณไม่ได้หา เพราะไม่ได้เคว้งมันไปตั้งแต่แรก เธอเดาได้ ก็ใช่นะสิ ผมจะเคว้งหัวใจตัวเองทิ้งได้ยังไงกันเล่า ทำท่าเหมือนเคว้งไปงั้นแหละ เขายิ้มภูมิใจ คุณนี่นะ เจ้าเล่ห์เพทุบายไม่น่าไว้ใจเอาซะเลย แล้วตอนที่ฉันลงไปงมแหวนในสระว่ายน้ำก็แทนที่จะบอก เธอค้อนควัก ผมพยายามจะบอกแล้ว แต่คุณเล่นเอาแต่ดำน้ำไม่ยอมฟังผมพูดเลย ตอนนั้นผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเริ่มบอกคุณยังไงดี คุณก็มาเป็นตะคริวเกือบจมน้ำซะก่อน ผมเลยไม่มีโอกาสได้บอก เขาหัวเราะแหะๆ ตอนนี้ผมเอาแหวนมาคืนให้แล้วนะ ยกโทษให้ผมนะครับที่รัก เขาลากเสียงยาวออดอ้อนเหลือเกิน ฉันไม่ได้บอกว่าถ้าเอาแหวนมาคืนแล้วฉันจะยกโทษให้สักหน่อย เธอพูดไปงั้นแหละ จริงๆยกโทษให้แล้วล่ะ ไม่กล้างอนนาน กลัวเขาจะเบื่ออย่างที่ยิปซีเตือน ไม่ยกโทษให้ก็ไม่เป็นไร ยังมีเวลาอีกทั้งชีวิตที่ผมจะง้อคุณจนกว่าคุณจะยอมใจอ่อน แต่ตอนนี้สวมแหวนก่อนนะครับ ชายหนุ่มจับมือซ้ายเธอขึ้นมา แล้วบรรจงสวมแหวนลวดรูปหัวใจที่นิ้วนางเธอ แหวนที่เขาเคยกำไว้แทบไม่ยอมปล่อย ตั้งแต่แม่เอามาคืนให้ แล้วบอกว่าเธอไม่ต้องการมันแล้ว ต่อเมื่อเธอกลับมาเขาก็แกล้งทำเป็นเขวี้ยงทิ้ง แต่จริงๆคือยังเก็บไว้กับตัว ตอนนั้นพอเห็นเธอวิ่งไปมองหาแหวนจากริมระเบียง เขาก็รีบบังคับรถเข็นไฟฟ้ากลับเข้าไปในห้อง เพื่อเอามันไปเก็บไว้ในลิ้นชักตู้ข้างเตียง แล้วล็อกกุญแจแน่นหนา และก่อนที่จะออกเดินทางมาตามเธอที่นี่ เขาก็ไม่ลืมที่จะหยิบมันมาด้วย เมื่อสวมใส่มันที่นิ้วเธอเสร็จแล้ว เขาก็ก้มลงจูบที่หลังมือบางเนิ่นนาน พอได้แล้วค่ะ เธอพูดเบาๆ พร้อมค่อยๆชักมือกลับ แล้วอย่าถอดมันอีกนะครับ เขาจ้องมองไปที่ดวงตาเธอ คุณก็อย่าหลอกลวงฉันอีกนะคะ ไม่หลอกแล้วครับ ผมสัญญา อย่ามาสัญญาแล้วทำไม่ได้อีกล่ะ เธอทำเสียงงอนๆ จริงๆ ผมไม่เคยผิดสัญญากับคุณเลยนะน้ำมนต์ ตอนที่ผมกินเหล้าก็ไม่ได้ผิด เพราะผมสัญญาว่าจะไม่กินเหล้าอีกตราบใดที่คุณยังอยู่กับผม แต่ตอนนั้นคุณทิ้งผมไป ผมก็กินได้ไง เขายิ้มเจ้าเล่ห์ ฉันไม่คุยกับคุณแล้ว คุณเนี่ยฉลาดแกมโกงจริงๆเลย เธอหันหน้าหนี ว้ายคุณพล หญิงสาวตกใจที่จู่ๆเขาก็ช้อนร่างเธอขึ้นมา แล้ววิ่งตัวปลิวพาลงทะเล ทำเหมือนตัวเธอไม่มีน้ำหนัก อุ้มได้อุ้มดีไม่เหน็ดเหนื่อย เขาลงไปจนน้ำทะเลอยู่ที่ระดับเอวจึงวางเธอลง ขี่หลังผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บพระอาทิตย์ก่อนที่มันจะตกลงไปในทะเล น้ำมนต์หัวเราะกับคำชวนของเขา แต่ก็ยินดียอมไปเก็บพระอาทิตย์กับเขาด้วย ขึ้นขี่หลังเขาแบบที่เคยทำ ใช้ขาทั้งสองข้างเกี่ยวรัดเอวหนาไว้แน่น ส่วนสองแขนก็โอบรอบคอเขาไว้ โน้มตัวแนบสนิทกับแผ่นหลังกว้าง พร้อมตะโกนร้องเชียร์เสียงดังลั่น ไปเลยค่ะคุณพล คุณพลสู้ๆ น้ำมนต์รู้ดีว่าพระอาทิตย์มีขึ้นก็ต้องมีลง ใครจะไปเก็บไปหยุดยั้งย่อมทำไม่ได้ เหมือนกับชีวิตที่มีพบก็ต้องมีจาก มิอาจหยุดยั้งได้เช่นกัน แม้การจากลาจะนำพามาซึ่งความโศกเศร้า แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเสียใจที่ได้รักได้ผูกพันกับทุกคนที่ได้พบเจอ กับเขาก็เช่นกัน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เธอก็ยังเลือกที่จะพบ จะรัก และจะผูกพันกับเขาอยู่ดี แม้รู้ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องจากกัน เพราะไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าไปได้ แต่เธอก็มั่นใจว่าไม่ว่าอย่างไร เขาก็จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ถ้าอยู่เคียงกายไม่ได้ เขาก็จะอยู่เคียงใจ วันนี้ร่างกายของจอมพลยังไม่แข็งแรงนัก เพราะเพิ่งฟื้นจากการบาดเจ็บครั้งใหญ่ แต่ความสุขที่รู้ว่าเขาทำภารกิจลิขิตดวงใจเธอได้สำเร็จ มันทำให้เขามีพลังที่จะพาเธอแหวกว่ายน้ำทะเลไปไกลแสนไกล จะพาเธอไปให้ถึงพระอาทิตย์ดวงนั้น ไปเก็บตะวันที่เธอเคยบอกว่าชอบดูให้จงได้ พลังที่เกิดจากความรักมันช่างยิ่งใหญ่ยิ่งนัก มันทำให้เธอกล้าที่จะเปิดใจเพื่อเขา และมันทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเธอ จบบริบูรณ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนิยายเรื่องภารกิจลิขิตดวงใจมาจนถึงตอนจบนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสุขความอิ่มเอมใจจากนิยายเรื่องนี้ค่ะ ฝากน้ำมนต์และจอมพลไว้ในดวงใจของคุณด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ